สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเข้าครัวค่ะ วันนี้จะพามาทำหมูทอดนะคะ อันนี้เป็นหมูหมักนะคะ เพื่อนๆหมักแล้วก็แช่ช่องฟิตไว้ค่ะ เอาออกมา ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ มาทอด <laughs> เตรียมไว้ค่ะ ไว้ทอดตอนเที่ยงนะคะ ก็จะเป็นหมักใส่พริกไทยดำกับเม็ดผักชีนะคะ เพื่อนๆก็ใส่ผงปรุงรสน้ำตาลปี๊บนิดนึง แล้วก็ผงชูรสซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสถั่วเหลืองนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำมันด้วยค่ะ เดี๋ยวมาทอดกันเลยนะคะ ลืมบอกฝั่งนี้มีพริกสดกับกระเทียมทุบพอแตกนะคะ กระเทียม เดี๋ยวไปทอดหมูกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เพื่อนๆใส่หมูลงไปเลยนะคะ แต่ว่าต้องระวังนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวกระเด็นโดน หาตัวช่วยนิดนึงค่ะตอนเอาลง ถ้าน้ำมันกระเด็นโดนเราเดี๋ยว จะพองนะคะ แล้วก็จะเจ็บค่ะเพื่อนๆ หมูนี่เราเราซื้อมาแล้วหมักแพ็คเป็นถุงเป็นถุงแช่ตู้เย็นนะคะ เพื่อนๆ เวลาจะทานเราค่อยเอาออกมานะคะ แช่ช่องฟิตอะค่ะ เดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ทอดใช้ไฟกลางนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องแรงมากนะคะ ถ้าแรงมากเดี๋ยวหมูข้างนอกจะไหม้ก่อนข้างในสุกนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้หมูของเราก็ ใกล้สุกได้ที่แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆใส่กระเทียมทุบกับพริกสดลงไปเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้หอมแบบ หอมพริกไทยดำกับเม็ดผักชีอะค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้ว ใกล้จะได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้กระเทียม สีเหลืองนิดนึงค่อยเอาขึ้นนะคะ หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้หมูของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวตักขึ้นแล้วก็มาลงจานกันเลยนะคะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ ทอดให้แบบว่านุ่มนะคะ ไม่ได้ชอบกรอบนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบกรอบๆก็ ให้ทอดนานกว่านี้เลยนะคะ อันนี้พอแล้วค่ะ ที่บ้านชอบทานแบบนี้นะคะ มาลงจานกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ โหหอมมากเลยค่ะ ขอบอก น่าทานไหมคะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันค่ะ หมูทอดก็เสร็จแล้วนะคะ